มว่างเปล่า ที่เต็มไปด้วยน้ำตา
กูไอโดขึ้นปกปกคลิปเป็นไงวะแม็กกูโดนลิขสิทธิ์อ่ะ
โดนดีที่เหลือเหี้ย
กูเห็นคนหนึ่งเขาก็ทำคนหนึ่งเขาก็ทำกันนะ
นี่ฟีฟ่าไอ้สัส
คลิปคลิป ไม่คลิปฟุตบอลคลิปอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาปกปกไอโดขึ้นนะ
อ๋อมึง มึง clickbait เปล่าไอ้เหี้ยถ้างั้นอ่ะมันจะได้ไป clickbait เปล่า
กูไม่รู้อ่ะ
Already there. No slowing me down.
กูไอโดขึ้นได้เหรอวะ แล้วเดี๋ยวเล่นเล่น
แล้วแต่เพื่อน
เล่นเยี่ยแบทแมนเอาเยี่ยแคะขึ้นเป็นไงวะ
เอาดีแล้วมึงเล่นไอ้ลิงเอากาเลตเบลขึ้นนะ
รออะไรอ่ะ
โอ้โหเหลือเชื่อ
Knows I own the field. Try and stop me.
เอาเจอฮิปฮอปว่ะ
You want to be tough about it. Stay in your place and we got no problem. Oh yeah? I'm gonna knock you out.
ศัตรูหายไป
No slowing me down. To the goal. Oh, you want to be tough about it. Okay, I'm here. All you losers can go now. Oh yeah? No one gets in the way of my goal. I'm already there. Oh yeah? I'm gonna knock you out! To the goal! Oh yeah? No slowing me down! Oh yeah? Move or I move you!
ไอ้นันเอาให้ละ
You want to be tough about it! Try and stop me! Move or I move you!
กูตันต่อเฉยๆไม่ก็ตายนะไอ้เหี้ยไอ้นันโดดเข้าเฉยเลย
มันมีหนึ่งด้วยเหรอไอ้เหี้ยมานามันพอเหรอวะ
มันเก่ง
โอ้ยโง่ไปตวงว่ะ
Anyone that gets in my way, I'm tossing them.
เหมือนเหมือนโลกของฉันได้เปลี่ยนสีไป
I'm already there. Try and stop me. To the goal.
ศัตรูหายไป
Yeah.
ศัตรูหายไป
ไอ้ลิงมาวะ
Gonna knock you out!
พอจะบอกได้ไหมบนล่าง
ศัตรูหายไป
นี่ไงอยู่นี่
To the goal! You're in my spot! I'm already there! No one gets in the way of my goal!
เด็กๆไปน้อง
To the goal! That's right, I am the greatest! Oh yeah? Anyone that gets in my way, I'm tossing them. That's right, I am the
อย่าทำค่อย อุ้ยพ่อมาเต็มเลยไอ้นั้น
No one gets in the way of my goal!
ตักทางเลยว่ะ
No slowing me down! Try and stop me!
แต่ไปรออยู่ที่บอกนะ
Move or I move you!
อุ้ย
มันตมันตายวะไม่ได้บอกตัว
Hey, loser! Wanna fight? I'm already there! Oh yeah? To the goal!
เอ๊ะเมื่อกี้เมื่อกี้แม็กพูดอีสานเหรอ
Try and stop
ไปแล้วไปแล้ว
No slowing me down! That ability is not ready. Oh, winner! Anyone that gets in my way, I'm tossing them. Okay, I'm here. All you losers can go now. Anyone that gets in my way, I'm tossing them. Stay in your place and we got no problem.
แอค
ศัตรูหายไป
รุนบนแม็กมาหน่อย
Everyone here knows I own the field.
ไป
Okay, I'm here. All you losers can go now.
เข้าปะทะตรงนี้
To the goal! Hey, loser! Wanna fight?
ไปลองถึงมา
มันรู้ได้ไงวะ
ไม่ไม่มันมันตายแล้วมันมันมามันมาไงแล้วมันมันแอคมันเห็นผมตรงนี้
มันตัดนี่เลย
Everyone here knows I own the field. Oh yeah? Move or I move you!
ไม่แต่มันตัดต้นไม้เลยนะเมื่อกี้ผมโดดลงก่อน
ใช่เหรอ
ใช่ใช่เห็นว่า
มันว่างว่า
เนี่ยต้นไม้ตรงนี้หายอะเห็นว่า
มือมันว่างเฉยๆหรือเปล่า
มันอาจจะอยากจะใช้ใช้ใช้เนี่ยหรือเปล่า
ไม่มีอะไรทำ อุ้ยอุ้ยไอ้นั้น
แกไม่รอดแน่คนอีแอคนี่แน่แน่
That's right, I am the greatest!
อืม
Try and stop me! Stay in your place and we got no problem. No slowing me down!
ศัตรูหายไป
To the goal! Try and stop me!
ศัตรูหายไป
You're in my spot!
อุ๊ยมาไม่มา
ศัตรูหายไป
อุ้ย
ศัตรูหายไป
อุ้ย
Greatest! Oh yeah?
อุ้ย
บุฟเฟ่ต์บุฟเฟ่ต์เหี้ย
To the goal!
เออเลนล่างมันก็หันษาอย่างนี้แหละ
Try and stop me!
No slowing me down. I'm gonna knock you out.
มานะ
ไม่เป็นไรตัดลุงก็ได้
Okay, I'm here.
ช่วยตัดลุงก็พอแล้ว มังกี้น่าจะอยู่ล่าง
ศัตรูหายไป
โอเคอยู่ล่างแหละ
เรียกกลางมาก่อนนะ
Okay, I'm here. All you
ไม่ได้หรอกข้าตากระตายมีแอค
วอร์ดลู
Stay in your place and we got no problem.
ตรงนี้มาจริง
กลางคืนอ่ะมันไม่เห็น
มาติ
มีบ้านบ้างไหม
Anyone that gets in my way, I'm tossing them.
แฮดมา
ตายไปแล้ว
That's right, I am the greatest.
ยัง
Try and stop me.
ที่ลิงไม่มากลางแล้ว
I own the field.
ก็อาจจะไม่อยากเล่นกลางแล้ว
Anyone that gets in my way, I'm tossing them. No one gets in the way of my goal. To the goal.
เอาป้อมกลาง
ศัตรูหายไป
เอ้ยเจอ
I'm already there.
ตอนนี้
เปิดทางเขาละ
Stop me. I'm gonna knock you out. Wanna
เตะกูไปก็ได้
Oh yeah? Ultimate disc.
โดดโดดโดดไอ้นานโดดไอ้โง่
In your place and we got no problem. No slowing me down. Oh yeah? Hey loser! Wanna fight? I'm already there.
ได้กูบอกเลย
ได้ อ้าว
Anyone that gets in my way, I'm tossing them.
ช็อตเมื่อกี้แม็กตบมือนะทำได้ไงวะ
จะรู้อ่ะรู้อ่ะไอ้การในป่า
เม็ดเก้าร้อยมีเม็ดเฮียนั่นไม่น่าตายมั้ง
เนี่ย ไม่ตาย แต่มันฟาร์มมามา
ตาย
Gets in my way, I'm tossing them.
แต่มึงสองคนอะตายอยู่ถ้ามีคลิปอะ
Anyone that gets in my way, I'm tossing them. Oh yeah?
ศัตรูหายไป
No one gets in the way of my goal. No slowing me down. Try and stop me. Oh yeah? Everyone here knows I own the field.
อ๋อเฮียกูได้บิงแล้วเหรอวะเนี่ย
Try and stop me.
สัตว์
มันดึงวะน่ะ
I am the greatest.
แต่ตรงนี้มีวอร์ด
No slowing me down. Anyone that gets in my way,
นะ
I'm tossing them.
End to end, baby.
Oh yeah? To the goal.
Oh, you want to be tough about it. Move or I move you.
วาร์ปโอ้โหไม่ทัน
มันแดกกูได้ไงวะไกลๆเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้แม็กก็วาร์ปแล้วนะ
เอาเดี๋ยวตัวเดียว
ตรงนี้มีวอร์ด
รอตรงกลาง
กูว่ากูก็เดินเยอะนะแต่กูไม่ค่อยจนเลยวะ
Anyone that gets in my way, I'm tossing them. I'm already there. To the goal.
ไปอยู่ครับเพื่อน
I'm gonna knock you out.
มายังวะไอ้เหี้ย
ๆแอคอยู่ไหนวะ
เฮ้ยช่วยกูก่อนแอคเหี้ยอะไร อู้เว้ย เว้ยแม็กเอาฮาจัดเลยเหี้ยเพื่อนกู หาแอคกูงงว่ะ
ไม่มีตังค์ ก็มันทีเดียวตาย
โอ้
I own the field.
กูอย่างชอบเลยว่ะเหี้ย
ทำไงไอ้กัสอย่าเพิ่งกดรูนนะ เก็บไว้ก่อน ขอแก้หวัดสักครู่
Gets in my way,
โอ้ยแม็กโคตรเก่ง
tossing them. I'm already there. Try and stop me.
โอ้ยทำไม carry มันสบายยังวะ
Okay, I'm here. All you losers can go now.
วันนึงจะถึงแล้ว
เข้าปะทะตรงนี้
You want to be tough about it. No one gets in the way.
เพื่อนกู
มีบึ้มไหมโอ้
ไม่มีไม่มีไม่มี
กูรออยู่
To the goal. I am out of mana.
เหี้ยมานานไม่พอเหี้ยคือเปลี่ยนเสียงทางไม่ทัน
การ์ดทำไมบูทแวกเขาไม่ร้องบ้างวะ
มันเจอใครอ่ะ
I'm gonna knock you out.
อ๋อ
The Hellborn straight up erased the Legion Tower, yo.
Oh yeah?
กูว่ากูก็เดินไปมาเดี๋ยวเวลไม่ได้เวลมันจนกูอะ
มึงคิดว่าเกมเมื่อกี้กูกลางเป็นไงอ่ะ
รอตันให้หน่อยนะเฮ้ย
มาเดี๋ยว
I'm already there.
They tagging one of our buildings.
No one gets in the way of my goal.
Everyone here knows I own the field. No slowing me down.
They tagging one of our buildings.
I'm already there.
Going straight up erase the Legion Tower, yo.
Try and stop me.
อยากบึ้มคีบว่ะ <laughs> ได้บิงว่ะ
Okay, I'm here. All you losers can go now.
เจอ ไม่เอาอะไรมี
To the goal.
They tagging one of our buildings.
That's right, I am the greatest.
มันโยนนกดาวอะ
Oh, yeah?
ไม่ได้
Oh, you want to be tough about it.
รีเจน
They tagging one of our buildings.
To the goal.
อุ้ยอะไรอ่ะ
Oh, yeah?
เอ้าแล้วกัดกู
All city, y'all.
กูเล็งตันตั้งนานแม่งกัดกู
เป็นเยอะนะครับ
End to end, baby.
เอาเพื่อนกูคาตาฟ้าแล้วเหรอ
ก็กูกลางไอ้เหี้ยทำไงอ่ะ
อ๋อ แล้วไอ้แม็กอะมีซีนบ้างไหมอะ
I'm already there.
ไอ้แม็กไม่มีหรอกครับซีนอะ
No slowing me down. That ability is not ready. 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 Okay, I'm here. All you losers can go now.
ไปไหนอะมาล่าง
ก็นี่ไง
To the goal! I'm gonna knock you out! No slowing me down. Stay in your place and we got no problem.
They tagging one of our buildings.
Oh, yeah?
The monster monkey got tagged, man.
That ability is not ready.
อุ้ย
No slowing me down.
Top to
Oh, you want to be tough about it. Hey, loser! Wanna fight?
Wow, stop this.
ปิดโยนกูยังเนี่ย
Back,
ปิดแล้วครับ
ตัวอะไรวะ
มีตันทีเดียว
เอาได้ปะ
เอ๊ะอ่า
Try and stop me. You're in my spot. To the goal! No slowing me down.
เดโว
No one gets in the way of my goal.
แอคบิง
Anyone that gets in my way, I'm tossing them.
ดึงกูไปไม่เคยได้แดกเลยเฮียเดี๋ยวกูตันสวนตลอดไอ้เฮียเนี่ย
แต่กูสงสัยอย่างนึงทำไมมันกัดไกลอย่างวะ
ไม่มังกี้มันจับโดดมามั้ง
อ๋อ
เล่นได้บ้างครับ
ไปอยู่ครับ
เฮียนี่อยากจะได้แอสซิสต์จัดเลยเหรอ
ช่วยเดี๋ยว
ทำไงไอ้นั้นแบกเกินไอ้นั้น
สับไปแล้วกัดไปแล้ว น่าจะเหลือแมงมุมกับแมกมัด
โจมตี
อ๋อกูนึกจะเตะกลับมาให้กูตัน ไม่เป็นไร
มึงไม่พูดอ่ะ
ทำไงอ่ะ ไม่ต้องหรอกไอ้แม็กจัดให้หยุดแล้ว
กูงงไอ้เฮียไม่พูด
ก็กูไม่รู้ กูก็นึกว่าเพื่อนกูคำนวณ damage มา
ก็คำนวณ damage แล้วเมื่อกี้เนี่ยกะว่ากะว่ามันต่อยทันไอ้เฮียแม่งฟุตไปก่อนอ่ะ
เล่นอีกรอบป่ะครับ
ไม่อะไม่อยากตาย
โอเค
หนูโตนก่อนละกันของดีเฮียเกมนี้
ดีอยู่แล้วมึงสโตน
แต่จริงๆอยากได้ Super Charge ก่อนวะเหมือนว่าโลกของฉันได้เปลี่ยนสีไป บวกบวกไว้บวกไว้
ระวัง
ไอ้นั้นมึงรอแล้วไม่โดดวะ
ก็ไม่รู้ว่า
นี่
เฮ้ยคลิปมันคิดถึงมึงว่ะ
คีบไม่ดันดันคีบหน่อยครับ
ไอ้นั้นมึงรอล้าดเหรอไม่โดดอ่ะ
มองไม่เห็นนะ
แหม่
มองไม่เห็น
บวกดีนาน
โอ้ยเจอ
ไอ้นานรอล้าเดียวเหรอ
ไอ้นันรอร้านอีกแล้วเหรอ
วิหนึ่งอะโดดได้
เอาไอ้ยี่นี่อีกแล้ว
<laughs>
โอ้ยไอ้เหี้ยกูง้างง้างจนเมื่อยไอ้เหี้ย กูง้างจนเมื่อยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
กูมี double damage กูห้าร้อย
ไม่ตีสักที damage กูก็สี่ร้อยครับไอ้เหี้ยกูก็ง้างจนเมื่อยเหมือนกัน
ไม่ทันกูหรอก กูมันระดับลาดอยู่แล้ว
อ๋อระดับล้านเนาะ
กูได้นูโตละ ของเก่งเฮียเกมนี้
เก่งเลยเหรอ จะไปรอ
ขนาดกูหน้าเพิ่มสามร้อยได้ฮาร์ดนะ
เออ
อุ้ย
จริง
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยว่ามันไกลยังอ่ะ
อุ้ย อุ้ย ตลอดทางเลยเหรอ นั่งซับเวย์ตลอดสาย
เฮ้ยจักทีเหรอทีม ไอ้เหี้ย เหมือนบนโลกของฉัน
อะไรอ่ะ
ว้าตัวตลกอีกแล้วเพื่อนกู นาทีมันตลกกว่า
อืม อุ้ยกูจะอุ้ยกูจะเคาะไอ้เหี้ย
ไม่ตายหรอกครับ
กูกำรอลาดตั้งนานเห็นป่ะไอ้การ์ด มันติดอยู่อ่ะ
ทำไงอ่ะกูไม่เห็นนะ ตาไม่ได้แล
เอ้า
เมื่อกี้มันติด
เอาไงดีวะ มันไม่มีกันเวทเลยนี่หว่า แต่อยากได้มานาวอ่ะ
ทำไงอ่ะ
กูออก
กินมอไปดิ
กูไม่ออกกินมอปัญญาอ่อนครับ
ทำไง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยแม็ก
อะไรอ่ะ
เอ้ยช่วยกูดิมันปิดตำนานกู
แล้วกูทำไงอ่ะยังไม่โดนปิด้ตำนานอีกคนเลยกูทีนี้ไอ้เหี้ยค่าตัวกูก็เท่ามึงกันแหละ
โอ ยเฮียอะไรวะ คุยฮาจัดเลย เฮียมึงหันไปยิงคนมันก็นี่แล้ว
ค่าตัวมึงกับกูมันก็เท่ากันนั่นแหละเพื่อน
เท่าไหร่อ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะ
กูปีศาจกระหายเลือดนะ
อ้าวกูอะไรวะ หาก่อน
โอ้ยอย่าหาเลยเจ็ดคิวแม็กพอเหอะ
ไอ้แม็กไลท์ปานีนะ
ไรปานีแค่นั้นล่ะโอ้ยเหี้ยไม่ออกสตาร์ออกงูโตนไอ้เหี้ยกูงงว่ะ
เหี้ยก็กูโดนอารักหน้าไอ้สัส
เว้ยเหี้ยดูเบมันออกของงี้โอ้ย โอ้ยเหี้ย
เออเพิ่มอีกเพิ่มอีกสามร้อยได้ฮาร์ด
ก็ของมันเก่ง
กูงงตามไม่ออกงู ไอ้เหี้ย
จริงเพิ่มอีกสามร้อยได้ฮาร์ดเลยอะ
กูออกสตาฟมาไอ้เหี้ยฝั่งเอ้า